Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลล์นางนะคะ อยู่ที่เอกออโต้คาร์นะคะ วันนี้นางก็มีรถเก๋งยอดนิยมนะคะ มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ไปดูกันเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ Toyota All New YARIS 1.2G ปี 2015 นะคะ เกียร์ออโต้ค่างวดเริ่มต้นอยู่ที่ 5,900 เท่านั้นนะคะ ผ่อนถูกมากๆเลยและที่สำคัญออกง่ายอนุมัติไวออกได้ทุกอาชีพค่ะ เอกลักษณ์โดดเด่นที่ลงตัวนะคะ มาพร้อมกับสีเทาเข้มรอบคัน สีสวยมากๆเลยนะคะ กระจังหน้าของเขาก็จะเป็น signature นะคะ เป็นโลโก้ Toyota แบบโครเมียมเลยนะคะ ไฟส่องสว่างคู่หน้านะคะ ก็จะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นั่นเองนะคะ ด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของไฟสปอตไลท์คู่หน้าให้อีกด้วยนะคะ ถัดมานะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะคันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กใหม่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แม็กขอบขนาด 15 นิ้วค่ะ ตัวยางสามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูด้านท้ายตัวรถกันเลยดีกว่านะคะ ด้านท้ายของเขานะคะ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้นะคะ จะเป็นรถแบบแฮชแบ็ก5ประตูนั่นเองนะคะ ก็ตัวด้านหลังนะคะ ก็จะดีไซน์สวยมากๆเลยนะคะ เป็นทรงสปอร์ตเท่ไม่ซ้ำใครนะคะ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ ที่เพิ่มความสะดวกสบาย แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ และยังมาพร้อมกับชุดแต่งสปอยเลอร์ที่มีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ตรงกลางอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูภายในตัวรถกันเลยดีกว่านะคะ ภายในของเขานะคะก็ออกแบบมาเรียบหรูดูดีมากๆเลยนะคะ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำค่ะ ออกแบบโอบกระชับรับสรีระนั่งได้สะดวกสบายนะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ สามารถปรับโหมดเพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่ตัวพวงมาลัยเลยนะคะ แผงควบคุมกลางนะคะ ก็จะมีเครื่องเล่นซีดีวิทยุ AUX USB ให้ครบเลยนะคะ และยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กคู่หน้าค่ะ ฝั่งคนนั่งข้างและที่พวงมาลัยคนขับนั่นเองนะคะ คันนี้จะเป็นรถยนต์เกียร์ออโต้ค่ะ เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะคะ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลพร้อมไปกับคุณลูกค้าในทุกๆที่แน่นอนนะคะ หากใครที่สนใจ All New YARIS คันนี้นะคะ ค่างวดอยู่ที่ 5,900 เท่านั้นนะคะ และที่สำคัญใช้เงินออกรถเพียงแค่ 0 บาทค่ะ ฟรีดาวน์ฟรีรายจ่ายค่าจัดค่าโอนภาษีพรบแถมฟรีประกันภัยอีก 1 ปีเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ออกรถกับเอกออโต้คาร์ได้ค่ะ เพราะว่าเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ส่งมอบรถฟรีทั่วประเทศเลยนะคะ ย้ำว่าไม่มีค่าใช้จ่ายแน่นอน หากใครที่ดูอยู่นะคะ สนใจติดต่อมาได้ตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะนางต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวคันหน้าอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ